บทที่8ปดณมาการาสิทธิคาถาโยจากคู่มาโมหะโมหะมะลาปะกะโถูสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตบาเบสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวารันตังสิทธาสานาม,ามิโลกัสสะนาทาจะาวินัยกัจจะตันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุ สัพพันตายาจะวินาสเมนตุธโมทะโยทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสิโลกาาัสะวิสุทธิมังคังมังคังนิญญานิโกธรรมะทรสัทถา,า,ารีสาตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวารันตังศิราสานาะมามิโมหะป,ปะทาลางอุป,ปสานตทาหัง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโหโยโลกัสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสะยังสันตินิโยชะโกจะสวาขาตะธรรมั สว่าขาตะธรม,มังวิธิตังกะโรติสังคังวรันตังสิสรสานาม,ามิพุทธ,ธานุพุทธ,ธังสัมมาีลาทิถิงตันเตชะสาเตชายะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสาเมนตุบทที่9บทสวดนโมกาอัตตะกะคาถานโมรหะโตสสมาสัมพุทธสะมหาสีโนนโมอุตตะธรัธรมสัสสะสว่าขาตะะัะตะเสวะเตะนิทะ นะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละินทินโนนะโมโอมาตายาราตสะรัตนะตายัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสาตาสะตัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคันฉันตุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติุนตุสัพะทานะโมการะสะเตเชนะวิทิม,มหิโหมิเตชะวาง บทที่สิบบทสวดมหาสามัยสวดเอวาเมสุตังเอกังสำมะยังพระข้าสกเกสุวิหารติเกปิตะวัตุสมิงมหาวะเนมมหาตาพิขุสังเคนะสัทิงปจมาเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารุกัตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปเรตาหงติพระข้าวันธัชนาญาพิขุสังคันจ่าอาตะโขจตุนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานางเอตตะทั้งหสวิ อาญาโคภะขวาสังเกตุวิหารติกะปิแลปวบรรจุสมิงมหาวานมมหาตาไปผุสังเคนะสัตยิมวจิมาติหิไปผูกสติหิสัพเพเหวะอรหันติทัศหิจะโลกธาตุวิเทวตาเยาพุยเนศรนิปเรตังหนติภะขวันตังทัสนิยะไปผูกสังคันจากยานุนามยามบิเอนะภะควาวยานุปาษางกเมยามาอุปสังกเมตตาภะขวาโตสันติเกปเจกะคาถาภสยามาติอัตาโขตาเทวตาสัยาถาปินามะฟ้าละวาบุริโสสัมมาสิตังวา ภาหังภาษาเลยยะภาษาที่ตั้งมาภาษังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทธะวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวัโตปตุรโตปตุระหังสุอัตตะหัวตาเทวะตาพระขวันตังอภิทวาเททวะเอกะมันตังอาถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวะตาพระขวัโตสันติเกอีมังคาถังกะภาสีมหาสมัยปวานัสสังหิงเทวะกายะสมาคาตาคะตัมหิอิมังธรรมะสัมปยังทั้งขิตายะวะปราเจรถังกันติอัตะโคปราเทวะตาพระขวัโตสันติเกอีมังคาถังกะภาสีตันตระพิคบุล สมาธิหังสุจิตังอัตโนชุกรมังคังสุสารถ so pa um At an ิวะเนตานิคะเหตุววนทนิยานิรักขันติปฏิตาติอัตโขปราเทวตปะะวตุสัจเกอิมังกาถังอาพาสิเศตว่าขีรังเศตวาปะลิกังเตักขีรังหันจามิชาเตจรนติสุทับิมลลาจักุมะตุสันตุสุนาคาติอัตโขปราเทวตปะขวตโตสัจเกอิมังกาถังอาาสิเยเกจิพทธังสารนังฆตาเสนเตขมิสันติอภัยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังบริพุรสันติติ อาตโหปะกวาพิฆูอามันเตสิเยุเบนะพิฆเวทัสสะสุโลกันทะลุมสุเทวตาสันนิเบตตาหัวุลาฐานาตังทัศนียพิฆูสังขันจะเยปิเตพิฆเวอเหตุสุงสัตทิตมธรรานังการหันโตสัมมาสัมพุทธาเดสัมปิปภะกัวันตานังเอตัปประมายะวะเทวตาสันนิเบตตาเหตุสงสัยญาถาปิไม่ห่างเอตาริหิเวปิเตพิฆเวะวิสันติอนาคามธรรานังการหันโตสัมมาสัมพุทธาเดสัมปิภะกัวันตานังเอตัปประมายะวะเทวตาสันนิเบตตาหัวติ สันนิปริตาภวิสันติสยยถาปิมหังอิตาริแห่งอาชีพสมิภิกาเวเทวากายานังนามานิกิตายิสม,มิภิกาเวเทวากายานังนามานิเทลิสมิภิกาเวเทวากายานังนามิตังสุนานธาสาธุกังมนัสิกโรธาภริสามิติเอวันพันติเดโอเทพิคุปปะขวะโตปจัตสุสมปะขวาเอตัทะโจะสิโลกัมนุกัสสามิยะธาภุมมาัสสซตาเยสิตาคีริกาพระรังบหิตันตาสมาหิตา โอตูศหาวัศลีนาโลมะหังสังโลมะสังโลมะหังสาวพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสันะมะนาเวลาปิญโยปจเตยะตวาวะเนกเปรละวัฒเวตะโตมณิสถาสาวะเกีสเสนระเตเทวกายาพิเกตตาเทวิชนธาพิฆาโวเตจะอาตัปปะมากรุงสุตตะบพุทธะสาสนังเตสัมารถถระหุยานังงามนุสานทัสสนังอเปเกสะตะมะทถกงสหัสสังอัฏฐสัตติง สตังเอเกสหัสสานังอมรุสานามาทักษงอภัยเกนานธรรมทักษงที่สาสภาปุราหุตันจัสภาภิญญาญาเาะวาเกิดตวานจักขุมาตะโตมันที่สถาสาวกเกศสเนระเตเทวกายาเป็นกันตาเตวิชนตะพิขโวเยโยหังกิตายิสามีขีเรหินุปุกโสตัสาสหัสสาวะยะขาภุมมากะปิระวัฒวาเอิทิมันโตทิมันโตวันัมันโตสีโนมุธมานาภิกมุภิกขุนางสัพเมติงวะนังเจ้สหัสสาะเหมาวะทายะขันนาตะวันไโนเอิทิมันโตทิมันโต วันมันตศรีนโมธมมานาพิกามุพิขูนางสัมมิิว่านางสาตาขีราติสหาสายันนัตะวนิโนที่มันโตที่มันโตวันมันตตวรีนโมธัมมนาพิกามุพิขูนางสัมมิิว่านางเอเจเตโสรัตสหสายขันัตะวันิโนอที่มันโตที่มันโตวนะมันโตศรีนโมธมมานาพิกามุพิขูนางสัมมิทิว่านางเวสามีตปัจจสัตตายักขันนัตตะวนิโนที่มันโตที่มันโตวันมันตัเเนโมธมนาพิกมุพิขูนางสัมมิิว่านาง กุมภิโรราชาเหิงโกวิปุ拉萨นิเวสนางเิญโยนางสตาสาสสังยังขานังปอยรูปัสติกุมภิโรราชาคข่งโกสุปัคัาไม่ทิงวะนางปุริมจัดที่สังราชาแตระโถปัสสติกัณฑะพนังอธิปติมหาราชาสติโสอุตตะปิฎดัสสาภาวนะมะหามาหะพลายที่มันโตที่มันโตวั่นมันโตจีโนอุทมานาพิกาบุพิขุนังสัมไมทิงวะนางถ้าขีนจะได้สังราชาวิลงโหตประสาสติกัณฑะพานังอธิปติมหาราชาสติโสอุตตะปิฎดัสสาภาวนะมะหามหาหะ อิท as. ิม ah. ันโตที่มันโตวันน้ำมันตัวสิโมทัมมานาอภิกรรมุภิขุนางสมิติวมะนังปชิมันจะที่สังราชาวิรูปโกปัสสะตินะคะนางอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตาปิตัสสะพระบูนธนามามหาภารายที่มันโตที่มันโตวันน้ำมันตัวสิโมทัมมานาอภิกรรมุภิขุนางสมิติวมะนังอปติรัญจะที่สังราชากุูปโรตปัสสะสติยัคษานางอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตาปิตัสสะพระบูนธนามามหาภารายอิทิมันโตทิมันโตวันน้ำมันตัวสิโลมทัมมานาอภิกรรมุภินััติวง บุริมาติสั่งทัศนธาโถทักคีเนนะเวโรหะโกปชิเมนะเวโรปะโกอุกขุเวโรตระนทิสังจะตารูเตมหาราชาสมันตาจะตารูทิสาทัทธัลมานะทางสมวเนกะเปิละวัทเวเตสังมายาเมโนทาสาคูวันจัติกาสถามายาโกเตนทุเวเทนทุเวภูจัพิภูโทสหะจันทโนกามาเสโถจะเกณุคำโทนิคำโนตักปนาโทอปะมโยจะเทวสุตโตจะมาตลิติเตโนจะคันทัพโหราราชาสนุสัพโพ อากูปัญจศิโคเจวะเติมพระสุริยาวัชสาเอเตตเนจราชาโนคันทพาสาราชุพิโมธมานาพิกกมุพิกูนางสัมมติงวานางอาถาโูนภาษานาคาเวสาราหะตชกากัมพรสัตระอาคูปยาคสหยาติพิยามุนาทตะราชาจะอาคูนาคายสเซโนเอราวนโนมหานาโคสุปคสัมมติงวานังเยนาคาราเชสะสาหารันติที่ปาริชาปกิวิสุทธจขเวหายาสาเตวนามชปปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อาภัยยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามกาสิพุโตสาสนาเหวิวจึงหิวปวะหยันตานาคาสุปนาสารนามังกาสุพุททังชิตาวชิระหันเถนะสมุทังอสุราเสตาปัตตโรปสวะเสติที่มนฑลัตเจโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราหนะเวกสาเวปัจจิติสุจิติจักปะหารทนโมจีสหะตตันจักภริปุตานาสเพวโรจนามาสนิหิตาภาพระเล่งเสนางหุพัทมาลังหุภัทามุปาขมมง จมาโยธานิพันธันเตพิขุนังสะมิติงมะนังอาปุจเทวาปัฏวีจ่าเอชวันโยจะาคามุงมรุณนามรนาเทวาสมุจยสาสหะเมตตากรุณาการิกาอากูเทวายัสเซโนทัสเเตสถากายาสเพรนนตตะวานิโนเอติมันโตทิริมันโตวันวันโตสเซโนมุทามนาภิกรมุพิขุนังสะมิติงมะนังเวตุจจะเทวาสหะลีจ่าสัมมาจตุเวยยมา ရသໂပနိသာသဝဓမ္မခူပိုရာခေတာဆူရိယသိုပနိသာသဝမာဆူရိယမာခူပိုရာခေတာနဂတနိပိုရာခေတာဝါအကုမန္တလဝဟာကဝသနံဝဆဘေသိုသာကုပခပရိဏ္ထသိုသစေတေသံဟာကယာစဖေနာတဝနိနိုယေတိမန္တောယေတိမန္တောဝနမန္တောစေနောမထမနာပိကမူပိပိုနံစမသိင္ဝနံအာတကုသာဘုေເທဝါဆလမခိသိခာရေဝအရိသကာဇတရောชาဇဥမပုပ္ဖာနိပါသိနော วนัสะธรรมาจะอจุตาจะอเนเชกาสุเรยะรุจิราอากูอากูวาสวะเนเซโนทัศเศตษัสสากิยาสเพนะตะวรนิโนจิมันโตจิมันโตวันะมันตุหัจโรมัทธมนาพิฆมุงผีขุนังสัมมิติมะนังสัมมนามหาสัมมนามนุมนุษามนุสุตธมะกิตาปุถุสิกาอากูอากูมโนปุถุสิกาอาตุบหะระโยเทวายะจะลุหิตาวาเิโนปารัคามหาปารัคาอากูเทวายะเสโนทัศเศตษัสสากิยาสเพนะตะวรนิโน อิทิมันโตที่มันโตวาน้มันโตหัสเโนมุทมานาพิการมุพิภูนางสัมัยทิ้ว่านางสุกากรุมหารุนาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะคายหาปะโมขาคูธบาวิจักขนาสัทธมาตาหะลักขชามิสก๊าจายัสเโนธนายาอาคาปชนโยโยทิสาพิวสติแเสเตสะถากายาสะเพนตะวันนิโนอิทิมันโตที่มันโตวาน้มันโตหัสเโนมุทมานาพิการมุพิภูนางสัมัยทิ้ว่านางเขมิยาลุสิตายามากะตะกายาสัสเโน สัมพ anyway, ิทกาลามาเสถถาสุตินามาจาสวะนิมานติโนอาโคตะคุปะระนิมิตาท้าเถรเทธาถากายาสะเพนะตะวันนิโนเอติมันโตเอติมันโตวันนัมันโตหัดเชลโมทัมนาภิกมุพิโคนาสัมเมติงมันนาสัจเจเตเทวานิกายาสะเพนะตะวันนิโนนามันวันเยนะอาคันชุงเยจันเยเรสาสหะปวุสชาติมังขีรังะตินานมัสสวังทักเขมโมคะตะลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพัมมาปรมัโตจักรุไตที่มัโตสหะ สันนกุมารติโสจากสุภคัสสะมติงวะนังสาสะพรามาโลกานังมหาพรามาพิติธาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยตัสสิโสท้าเสถะอิสระอาคูปเจกวะสัพติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหะงหโตุปริวาริโตเตจัสสะเพยพิงเณเตศินเเทเวสพรามะเกมารเสนาภิกขามิปัสกานะสัมมันทิยังเอถะกานัฐภานัะราเคณภัตธรรมทโบสมันตาปริวาริเตมะโวมุจิตะโกจินัง อิติธารรมหาจเซโนก็นหาเสนังกับเปสัยปนินาตาลามหัรจะสรังกัตบานเพราบังย่อถ้าพระบุษโกเมโกทนยันโตสซวิชโกต้าทโสปจุฑาวติสังกุศอัสสยามวสีจนจัพสรรภะพิญญายาเมกิตวานนจักขุมาตโตมณิสัทาสาวกีสัสนนาเตมาราศินาภิกันตาเตวิชนสศพิฆโมเตจาตาปมมากนุกตาพระบุตรศาสนาวิเดรคหิปปกามงเนสังนภิอัญเชยุง ัพเพวิชิตาสังขารมาพยาติตายสเนงมทันติสหภูตหิสาวกเชะเชนสุตาติบทที่11บทสดมังคะสุตังอาเสวนาจะพาลานางปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามังคะลมุตตามังปฏิรูปะเทสะโวสาวโวโสจะวาโสจัโภเพจกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตามังคะลมุตตมัง กังหูสะจันจะศิปจัศวินโยจัสุสุขิโตสุภาษิตาตยาตยาวาจาเอตมังคัลโมตมังมัณฑาปิตุอุปทานังปุตตาราสะสังขหูอนาคุลจัจกรรมมันตาเอตมังคัลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจัยานากานันจะสังขหูอนาวชากากรรมานิเอตมังคัลโมตมังอารตติวิรตติปาปา มัชฌปานาจะสัญญมโมอปะมาอปะมาโทจะทมเมสุเอตมังคารมุตตะมังคารโมจะนิวาโตจะสันตุทีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสาวะสาวะนังเอตมังคารมุตตะมังผันตีจะโสวะจะสตาสมานนยนะสัสนังกาเลโนธรรมะสากะชะเอตมังคารมุตตะมังตโปจะพรามะจะอริยจะอริยสัจา นทัทสนานิพพานสัชิเกิยาจะาเอตามังคะมุตตะมังพุทธะโลกะตเมหิจิตตังยสนก,กรรมปติอาโศกังวิชังวิระชังเขมังเอตมังคะมุตตะมังเอตาธิสานิเกตาวาสัพพันทะมะปราชิตาสัพพันธะโสทิงคะสันติตังเตสังมังคะรุมตะมันติบทที่สองบทสวดร,รัตนปาลิตยังกันจิวิทัง วิตังอิทาวหูรังวาสเคสุวายังนัตังปะนิตังอนโลกมังขิตาถะคาเตในธรรมปิผู้เทระตนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหุโตุขายังวิราคังอมะนังปะนิตังเอทะชกัสกัคยามุนิสัมะเหตโตนะเตนะธรรมเมนะสมัทิกิจจิเอธรรมปิธรรมเณเรนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหุโตุยามพุทธเศสโถปะณีนวะนะยีสุจริงสมาธิมานันตะดิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชิติ เอตัมปีทมเมนะตนังปะนีตังเอเตนะสะเจนะสะวะเตหุนตุเยปุคขะลาอัฏฐะสตังปัสัทถาจัตตารีตานิโยคาในโหติเตทักขินญาสุขะตัสสสาวกาเอเตสุนางมิมหาพลานิ้เอตัมปิสังเคระตนังปะนีตังเอเตนะสะเจนะสะวะเตหุนตุเยสุปยุตตามนะสาทับเหนานิการไมโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตามาตังวิขายหาละทามุธานิพุติงพุชฌานาเอตัมปิสังเคระตนังปะนีตังเอเตนะสะเจนะสะวะเตหุนตุขีนางบุรานังนวังนาทิสัมภวัง เวลาตจิตตายติเกผู้วิสมิงเตกินณปิชาวิรุหิฉันทานะพันติทิราชายามปฏิโปอีตันปิสังเคะตะนังปะณีตังอิเตนะเถเจนะสวัติหอนตุวันที่สิบสามมาสดทำมมาบทสหัสวัสอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปิชาอัตตะทันตสะโปสัสสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนะ ขันธโพนะมารวสะพรามุนาชิตังอปะชิตังกริยาตาถรุปัสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตุตัตสจุปภาสิตะมิทางเตนะภควตาชนะตาปัส,สตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธตุมเหมาอนุสเวนะมาประมะปรายะมาอิติกิระยะายาปะปิติกะปิตะกะสัมปทาเนนะมา กหะเหตุมานายะคหะเหนะมาอาการะปะลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพระพรูปตายยมาสมโนโนภูริยะธาทุเมหิอัตนาวะชาเนยยะธอิเมธมะอกุสลาอิเมธมะสาวัชาอิเมธมะเบญโยภะหิตาอิเมธมะสมัตตาสมาธินนาอธิหิ อห ah right right ิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมตุเมเหปชาปชาเหยยาติยาธะยาถาตุเมตตนาวะชะเนยาถะอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวะชะอิเมธมาวิโยปัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายะโสขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุบาสัมปัชวิหะเรยาเรยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตธมัมปรมายงสรูปานิตัสสนะสันทิตายาเอตังพยังมารเนเปขะมาโนปุญญานิกัเยราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมัรมปรมายังสรูปานิตตสสนัสันทิตานะสันติตานาเอตังพยังมารณนเปขะมาโนโลกาไมสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายเะสั่งมะสั่งยะโมวาจยะอุทาตตสสตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโรติปุญญังธโมฮเวรคติธรรมะจาริงธโมสุจิโนสุขะมามหาติเอสานิสังสะสังโสธรมเมสุจิเนนาทุกขะติงขันติธรรมะจารีสเภสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพิิ นิพินทติทุเกเอสะมัคโควิสุทธิาายาสเพสังขาราทุกชาติยะถาปัญญาติปัญญายปปสติอธนิพินทติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิาายาสเพธรมาอนัตตาติยะถา,าปัญญายัปสติอธนิพินทติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทส่วนอป,ปันนกะชาดกอป,ปันนกันฐานะเมกเกทุติยงังอหุตก,กิกา เอตัญญญาเมธาวีตังคันเหยะอปนกาพระหงเวสารนังยันติปปัตตานิวานิจอารามารุกะเจยานิมนุสสพยะตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปรมมุจติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคโตจตาริ อริยสัจจะนิสัมมัปัญญายะปัสสติทุขังทุขะสมุปทังทุกข,ส,กขสัจอาติกมังอริยันจะอันทางขิกังทุกขูปะสะมะฆามินางเอตังขสารนางเขมังเอตังสารณะ,ะมุตตะมังเอตังสารณะ,ะมาคาม,มาสัพระทุกขาปะมุจติบุรที่บเส็จบทสวดสันทิกรรตะนาคาถาอติตังนันนะวะครัมมยานะปฏิกังเขนะคะตัง บุคคลไม่ก็กำเนิดถึงที่ล่วงแล้วบมคคลนั่งหวัถึงที่ยังไม่มาถึงเรองที่ตามปหิตรันตังอาปตันจะอนาคตังเศรษฐีลกวงไปแล้วเศนั้นก็เป็นอนันต์ไปแล้วและเศนงยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนังจะโยธรรมังนัทธัฏฐิปัสสติอสังหีรังอสังคุปังตังวิธรรมมนุปุโรหะเยก็บุคคลใดเห็นธรรมเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงั้นไม่ควงแคลนธรทำนั้นได้บุคคลนั้นไม่เดีนทำนานั้นเลยบุคคลงเถิดอาเชวะกินจะมาตามโัญญาวะนังสุเป เคทำความเปียนเสร็จในวันนี้แหละเคยรู้ความตายในวันพุ่งณหีโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนมจูนา,พาเพราะว่าความผัดเป็นกมจ่นาผู้มีศีลในอย่างนั้นยังไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวามิหาริมาตาปิงอหารันโตมันตะมามาตานทิตังตังวิบันเทกาลโตติสันโตอาจิกาเตมนีติพระโมนีมุสโสมบุญเรื่อยพวกคนเพื่อปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดการแทรกวันและการคือนนั้นแหลว่าผู้มีระดังตื่นด้วยประการฉะันี้แลบทที่18บทสวดเพียรหาระ สราธามโมหิชาหนังนาติตาเรีนความแก่ไปธรรมดาจะราพึ่งความแก่ไปไม่ได้พยาธิ่ทำมหิพยาทิงนาติตาเรีนความเจ็บไข้ไปธรรมดาจะราพึ่งความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาลาธามหิมานังนาติตาเรีนความตายไปธรรมดาจะราพึ่งความตายไปไม่ได้เสภิหิตเมียปเยหิมานาปิหิตนาณาพโมวินาพโมเราจะเราไม่ไม่เดินต่างคือว่าเราตรวจได้ภาคภาคของนักของเตือนใจทั้งทั้งหลายทั้งปวงกรรมสาสกรรมหิกรรมมาทายาทากมโยนิกรรมมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมผู้ติดตาม มีการเป็นในพื่องานสายยังกรรมังการิสัมีกายนายานังมาปะปะกังวัฏทะทายาทาภวิสสามิเราทำกรรมนันในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นเสียไปเอ๊ะบังคัมีอภินันหปัจจกรรมไปขึ้นตักพาล้วท่านพิจารณานี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าพระสุธวตาอุโยชนะคาถาทุกข์ปัตตาจาริทุกข์ขาพยาปัตตาจาริพยาโสกปัตตาจาริโสกข้าวถุสเปิปานิโนเอตาปตาจามัยีสมปตาโมยะสัมปตาสเปติวามุโนทานุ สัพพสัมปติทียาทานทางนัทาตุสัทธายาสีทางรักขันธันสัพพทาภาวนาเวตาของตุขันชนตุขันชนตุเทวตาคาตาสเปปุตตาภรัปตตาปัจเกันนันเจยพระรังนะหันตานัเจเนนละกันมันทามิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปันติธนคาถาอันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยภานามเสยาเทวตาสันติวิหารามาสีโุเปฆเรโพธิฆเรตาหิงตาหิง ตาธรรมธาเนนะพระวันตุโกชิตาโสจิงกโรเตนะวิหารมันเลเตระจะมัชฌานวกาจะพิฆโมสารมิกาธนปฏิอุปาสกาขามาจจเทสานิฆามาจจอิสราสปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภวาสางถิชาตาอถฏฐวปปาติกาญญานิกังธรรมวังปฏิเตสศพันปิทุคัสะกโรตสังขยาจะถาตุจิรังสตังธโม ธรรมธาราจะปุคลาสังโฆหตุสมะ้าสมะโควะ,อ,วะอัายะสหิตายะจะอัมเหระคาตุสัทธรรมูสเพปิธรรมาจาริโนวุติงสัมภาปุเนยามะธรรมอริยอริยปะเวทิติเตบุธิเสวะโสสัพะปะนิธานะคาถาแปลอ่านธรรมยังปฏิธานะคาถาโยพระน,น,นามเส ปุญญสิธานิกะตัสสะยะนัญญานิกะตามินิเมเตสัญจะภาคิโนโหถุสตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทะโยท, <c oughs> <c oughs> ทิถาเมจปะปยาิตาวาอัจเชมันชัตตะเวริโนสตาตินทันติโลกสมิง เตภุมมาจะตโยนิกาปเจกะจะตุโวการาสังสะรันตาพระวะพระเวยาตังเยปิทาานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาธินะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทโนตุอเวราสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปะโปนตุน เตสาสาสิชะตังสุภาติยะตังสุภาเขาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาจงมีจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนหลอดใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีเมตตาพระมิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันกตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่านี้สัตว์เราได้ทราบแล้วทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงบูทนาบุญทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเจ้าทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของพวกเราน,ะรนั้นจงสําเร็จเถิดด้วยได้ภาพเหมือนจตุฐานภาพเหมือความเพียรและเนืสงฆ์ของการบูชาพระตาด้วยการถ่ายยายบษุษบุญพระสุตุปปาริศและพราาาะคาถาเหล่านี้ข็ส่งสมเดจงเกิดมีแก่พระเจ้าและน,นายวยาสุป,ปเสรดขอให้ข้าพเจ้าและน,นายวิทยาสุป,ประเสริฐจงมุ่งจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและน,นายวิทยาสุป,ประเสริฐเจริญพวงนางธรรมขอขอเทพยบวงเวลาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดยายนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาโปรดพรในแก่ข้าพเจ้าในวิทยาสุปเสริฐ

ตลอดจนประสบมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นตั้งที่ผ่านมาที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเผื่อนภาพแผ่นปริดและคำมงคลในพระคาถาต่างขอจงสเม็จสักสิทธิ์ทุกประการเถิดบุคคลสองพระพุทธทั้งหลายที่เกิดจากสมบูรณ์จิตปัญนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทั้งพุทธศาสนาคบูชาขอส่วนวันนี้จงสมบูรณ์ตาผู้สมบูรณ์จรรจิตปัวญาทุกท่านจงปลอดจากอัศายทั้งปวงคนจับคมทุกข์การทุกใจทั้งสิ้นประสบความเกิดจากด้วในที่การงานชนะจดกษัตริย์ได้มาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสสัมบติ พระรามสมบัติมีดวงาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปสัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและจะเดินด้วยจุดวรปัพิชชัยทั้งสี่อายุวนาสุกอภละเทิน